นี่กระผมขอนำเรียนขอความร่วมมือท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับรวมทั้งจังหวัดเชียงใหม่ที่ให้เกียรติวันนี้ได้ประชาสัมพันธ์งาน ซึ่งอยู่ในปฏิทินทททนะครับ เป็นปีแรกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คงจะเป็นตรุษจีนแล้วก็งานไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับนั้นปีนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านวิเชียรพุทธวิญญูครับก็จะได้เป็นประธานที่เปิดในวันที่ 17 มกราคมนะครับ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่6โมงครึ่งหลังจากนั้นท่านผู้ว่าคงจะไม่ได้ไปทานกินเลี้ยงกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านต่อที่ในซาฟารีนะครับนั่นก็เป็นกำหนดการที่ท่านได้นำเรียนว่ายังไงจะขอไปให้ได้นะครับ เพราะว่า พลาดงานต้นเปาหลายงานต้องขอบคุณท่านกับเรียน ผ่านพวกเราผู้ว่าด้วยนะครับว่าชุมชนตำบลต้นเปาเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับในกิจกรรมทั้งหมดนะครับรูปแบบปีนี้เป็นปีแห่งการเตรียมพร้อม AEC ก็จะเห็น บรรยากาศอย่างนี้นะครับ สาวๆต้นเปาบ้านบ่อสร้างที่บรรยากาศที่เป็นมานานแล้วนะครับ ผมเกิดมาก็เห็นแล้วนะฮะครบครันงั้นในเรื่องของที่เป็นไฮไลท์นะครับ เราจะมีการขอความร่วมมือทางกรมหลวงปิดถนนตั้งแต่ เวลา 10 นาฬิกาตอนช่วงเช้านะครับ แล้วก็ไปถึง 24 หรือเที่ยงคืนของทุกวันนะครับงั้นกิจกรรมของเราทางวัฒนธรรมจะมีแต่ช่วงเช้านะครับจนถึงกลางคืนเลยตั้งแต่ 10 โมงนะครับจะมี Information Stand ของทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ของเทศบาลเมืองต้นเปาคอยให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวและสื่อมวลชนทุกท่านอยู่ตรงสี่แยกบ้านบ่อสร้างนะครับงั้น ผมนำเรียนว่างานเทศกาลร่มบ่อสร้างนั้นเป็นงานประชาสัมพันธ์หมู่บ้านและจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งปีหนึ่งจัดครั้งเดียว ปีนี้ตรงกับมกรา17ถึง19 นะครับ แล้วก็ กิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานร่มบ่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการสาธิตหรือการประกวด หรือแม่หญิงขี่ลูกกลางจ้องอยู่ครบครันให้ท่านแค่ 3 วันต่อปีเท่านั้นนะครับ งั้นในช่วงที่เรามีการปิดถนนก็จะมี Walking Street ถนนคนเดินนะครับตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปจนถึงกลางคืนเลย แล้วก็ที่สำคัญ แค่ไปถ่ายรูปก็คุ้มนะครับ ปีนี้เราจัดนะครับ ซุ้มถ่ายรูปหรือการตกแต่งหน้าร้านซุ้มซอยที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งตามโพลสำรวจนักท่องเที่ยวนั้นบอกว่าบ้านบ่อสร้างเป็นบรรยากาศหนึ่งที่หาได้ยาก ในภาษาอังกฤษเราเลยใช้คำว่า Umbrella Festival ครับซึ่งมีที่เดียวในโลกนะครับไม่ต้องบ่อสร้างนะครับ ในโอกาสครบรอบงานเทศกาลร่มบ่อสร้างและหัตถกรรมสันกำแพง ครั้งที่ 31 ประจำปี 2557 นี้นะครับ กระผมนายสุภคิน วงศา นายกรัฐมนตรีเมืองต้นเปา ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ที่ในช่วงที่ว่างได้มาเยี่ยมชมงานตลอด 3 วันของเรา ตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม จนถึงวันที่ 19 มกราคมครับ มีกิจกรรมทางวัฒนธรรมทางวัดล้านนาครบครันฮะ ตั้งแต่ถนนคนเดิน การพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็มีการประกวดธิดาร่ม และการแสดงทางวัฒนธรรมอื่นๆ เชิญชวนพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ